รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวมพลคนน่ารัก Cute cute
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
สนับสนุนโดย ภูลิตคิส Refreshing Mouth Spray พ่นปุ๊บ ยิ้มปั๊บ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก น้องๆครับ เมื่อวานนี้น้องๆคนไหนได้ไปทำบุญที่วัดกันบ้างครับ เพราะเมื่อวานนี้ตรงกับวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาของไทยครับ
Wow!
ส่วนใหญ่ชาวพุทธมักจะไปตักบาตรทำบุญ ถวายเทียนพรรษาที่วัด ที่สำคัญคือตั้งใจปฏิบัติความดีถือศีลห้าครับ และพอตกเย็นก็จะไปเวียนเทียนที่วัดกันครับ ซึ่งวันนี้พี่คิวคิวมาพร้อมกับน้องๆ พุทธศาสนิกชนตัวน้อย ที่จะมามอบความสดใสน่ารัก ให้ทุกคนได้ใจฟูและอิ่มบุญไปพร้อมกัน ไปรู้จักกับน้องๆ ทั้งสี่คนเลยจ้า ทารา
สวัสดีครับ
อื้อหือหลับเลยนะครับ ตื่นกี่โมงครับ
เจ็ดโมงเช้าครับ
ใครปลุกครับ
พอครับ
คุณพ่อปลุกยังไงครับ
แบกไปเลยครับ แปรงฟันยังหลับอยู่เลย ผมชื่อทาราอายุหกขวบครับอยู่โรงเรียนสามชายวิเทศศึกษาครับ
วันนี้มากับใครครับ
คุณพ่อครับตรงนี้ครับ
Wow!
สวัสดีค่ะ หนูชื่อบางปาง
ปังปังวันนี้มากับใครคะ
มามีน้องเจเจ
Wow!
สวัสดีครับผมชื่อนาคีครับอยู่ ไอ อี พี ทรี ครับอายุห้าขวบครับอยู่โรงเรียนเจริญพงศ์ครับ
วันนี้นักคินมากับใครครับ
พ่อแม่กับพี่สาวครับ
Wow!
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนภศรเรืองยศรีกุลค่ะชื่อเล่นชื่อน้องอันดาค่ะอายุหกขวบค่ะมาจากโรงเรียนแพทย์เกษตรเทศศึกษาค่ะ
วันนี้มากับใครคะ
มากับพ่อกับแม่ค่ะ
Wow!
เอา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 
รู้จักกันหรือยังเอ่ย
ชื่อนักคินครับชื่อครับ ปังปังชื่ออะไรครับ อันดา
ใครคิดว่าตัวเองจำชื่อเพื่อนได้ทุกคนเลยยกมือ ทาราครับมีพี่น้องไหมครับ
มีน้องแต่ไม่มีพี่เพราะทาราคือพี่
น้องชื่ออะไรครับ
มิลาครับคีวีนถ้าไม่พอใจก็คือโบะก็วิ่งหนีเขา ถ้าเขาตามทันก็จะโดนตีรบกวนที่สุดแล้ว
มีพี่น้องไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อยากมีน้องไหมคะ
อยากค่ะน้องสาวค่ะ
ทำไมไม่อยากมีน้องชายอ่ะ
ชอบน้องสาว
นักคินคะพี่สาวชื่ออะไรคะ
มิลินครับ
ชอบเล่นอะไรกันครับ
ลบบังคับครับเล่นกับพี่สาวครับ ไม่รู้ครับ มันเข้าภาษาไม่รู้เลยว่าคืออะไร
คิดว่าวันเข้าพรรษาคือวันอะไรคะ
วันพระ รู้จักครับให้ไหว้พระครับ รู้จักค่ะวันทำบุญค่ะสาธุ วัดรู้จักครับวัดก็มีพระไงครับ
แล้วน้องทาราเคยไปทำบุญไหมครับ
เคยครับสวดมนต์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ เคย
เวลาหนูไปวัดหนูทำอะไรคะ
ไปหยอดเหรียญไปให้อาหารปลาค่ะไปตักบาตร
ตักบาตรทำท่ายังไงเอ่ย
เฮ้ยพี่
คิดว่าในวัดมีอะไร
มีปลา ผี ผี ไปไหว้ค่ะครับให้อาหารปลากับเอาเงินหยอดครับใช้ธูปใช้เทียนใช้ดอกไม้รู้สึกดีใจมากๆครับ
รู้จักคำว่าศีลห้าไหมคะ
สายศีลหรือเปล่าคะ
สวดมนต์ได้ไหมครับ
นะโมอาสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะ หนึ่งสอง แล้วก็นอนแล้วก็นอน เคยนั่งครับ เคยค่ะ
เอ่อรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อกี้
รู้สึกสงบค่ะ
สมาธิมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ทำให้เรามีสติครับ
ใครอยากเล่นเกมมั่งยกมือ หนึ่งสองสาม ปังปังค่ะหมายเลขอะไรคะ
สอง
โอเคเอาหมายเลขสองไว้กับคุณแม่ หนึ่งสองสามโอเคทาราค่ะ
หนึ่ง
หมายเลขหนึ่งเอาให้คุณพ่อนะคะหนึ่งสองสามโอเคเอาหมายเลขอะไรคะ
หมายเลขสี่ค่ะ
และน้องนักคินหมายเลขสาม ขอให้อาม่านะคะใครจะเป็นคนแรกเลยที่จะใบ้เพื่อน โอเค มาเลยทารา
ลองดูนะห้ามพูดคำนี้ออกมาเป็นคำใบ้
วงกลม
ไม่ถูก
สามเหลี่ยม
ไม่ใช่สามเหลี่ยม
บินไหม
ไม่บิน มันไม่ใช่สัตว์
จรวดเหรอ
ไม่ใช่
บ้าน
ไม่ใช่ มันไม่ใช่บ้าน
วัด ถูกต้องวัด
ปังปังหนึ่งคะแนนปังปังมาถามคุณแม่สิลูกได้คำว่าอะไร
นี้ง่ายแน่ อ๋อ ตักทราย
มีคำว่าตักใช่ไหม
ใช่ ตักข้าวเหรอ
คล้ายๆตักข้าวเอาบอกเพื่อนสิ
ตักทราย ตักให้พระ ตักข้าว ตักพีปะละ
ตักอะไรลูกตักอะไร
ตักข้าวใส่ปาก ตักบาตร
ถูกไหมคะ
ถูก
ตบมือให้เพื่อน
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ต่อไปใครดีเอ่ยโอเคมาเลยค่ะ พร้อมแล้วใบ้เพื่อนเลยค่ะ
ไหว้พระเหรอกราบพระ เอาไว้ใช้ไหว้พระ
เอาไว้ใช้ไหว้พระ
มีผลไม้
สามเทียน
ธูปเหรอ
ทูบเก่งมากต่อไปนะคินคะ
เอาไว้ใช้ไหว้พระ
เทียน ถูกต้อง เย้
เย้ คนแรกที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้จับลูกบอลเป็นคนที่หนึ่งนะคะคือน้องปังปังอันดับที่สองกับสามต้องเป่ายิงฉุบกัน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยิงฉุบ
พร้อมแล้วเราไปจับลูกบอลกันเลย โอ้โหเมื่อตะกี้พี่คิวคิวเห็นน้องๆแต่ละคนทั้งใจดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยล่ะครับน่ารักแบบนี้พี่คิวก็ต้องมอบของเล่นให้ซะแล้วแต่ว่าก่อนอื่นตามกติกาเราไปจับลูกบอลสีกันก่อนเลยครับน้องปังปังใช่ไหมเอ่ยจับเลยครับ น้องปังปังได้ลูกบอลสี
ฟ้า
ฟ้าครับคนที่สองครับน้องนักคินจับเลยครับน้องนักคินได้ลูกบอลสี
เหลือง
สีเหลืองครับคนต่อไปน้องทาราครับจับเลยครับ ทาราได้ลูกบอลสีเดียวกับเสื้อเลยครับสีม่วงครับและสาวน้อยคนสุดท้ายครับน้องอันดาจับเลยครับอันดาได้ลูกบอลสีอะไรครับ เย้ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปแกะกล่องของเล่นพร้อมๆกันตอนนี้ไปพักสักครู่นะจ๊ะคิวคิวเย้
เราไปสวดมนต์กันเถอะค่ะก่อนนอนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ผู้ทางภะคะวานตังอธิวาเทมิ กา สวาคาตุภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆม สังฆังนามามิกา ขอให้น้องอันดาหลับฝันดีนะคะ
Yeah Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก